ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda CRV คันนี้เป็นเจเนเรชันที่ 2 ปี 2002 ครับ รหัสตัวถัง 588 ตัวท็อป ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องดีความร้อนปกติไม่เคยติดแก๊ส เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกติ ช่วงล่างดีเพิ่งเก็บมา แอร์เย็นจอ2ดินเชื่อมบลูทูธได้ ยางปี 20 ครับ ภาษีเดือนกันยาปี 66 มีประกันชั้น 3 เพิ่งต่อเล่มเอกสารครบ รถอยู่บางพลีสมุทรปราการครับ สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ